สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสชาแนลครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 10 กรกฎาคม 2567 ครับผม มื้อนี้ครับ จะมาตามเลขปู่ 38 ให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ ถ้าชอบฝากกดติดตามเด้อ กดไลค์กดแชร์ครับผม วันนี้วันที่ 10 แล้วนะครับ เป็นไงปู่ มื้อนี้ปู่วันที่ 10 แล้วปู่มื้อนี้ ครับผม <laughs> อารมณ์ดีครับผมเนาะ ปู่ งวดนี้ถืกแท้ครับผม ปู่อารมณ์ดีครับ
หลักสิบมัน 7 กับ 9 แล้ว
อันนี้ปู่
หลักสิบบนบ่า 7 กับ 9 อ่ะ
หลักสิบบน 7 กับ 9 จีครับผม หลักสิบบน 7 กับ 9 ปู่ว่าครับผมเนาะ แล้วปู่มาถามเนี่ย โค้งสุดท้ายนี่จะให้ยังไง วิ่งตัวเดียวปู่
ตัวเดียวกัน ไม่ เก้าไป
ฮะ
เก้าแล้ว
วิ่งเก้าบ่ปู่
มันหลีกล่างเก้าเด้อ เก้า ปู่มักล่างเด้อเก้า
วิ่งล่าง 9 ติ
แม่น
บนนี่ปู่บ่นี่
บนก็ 7 นี่
7 เอาตัวเดียวไหมปู่
โอ้ย เทิงบนเทิงล่างเนี่ยเก้าเด้อ
แม่นบ่
แม่นอยู่
วิ่งบนล่าง 9 ติ
เก้าเทิงบนเทิงล่างเนี่ยเก้า
บนทั้งล่างปู่ว่าครับผม FC ทางช่องครับผมเนาะ วิ่ง 9 บนล่างครับ งวดนี้ครับ
แน่นอนเก้า
แม่นบ่ปู่
โอ้ยครับ
ของแท้ติปู่
ของแท้
แน่นอน
แน่นอนเก้า
ครับผม
เก้าแน่นอน
9 แน่นอนปู่ว่าครับผม FC ทางช่องครับ
มัก 93
แม่นบ่ปู่
93 ก็ได้ 95 ก็ได้
ครับผม
บนล่างหมด
บนล่างติปู่ 93 95 ก็ถือว่าเลขปู่ 38 น่าติดตามเด้อครับผม หลักร้อยงวดที่แล้ว 3 4 5 นะครับ มาที่ 5 นะครับ ปู่เน้นให้ 5 ครับผมเนาะ งวดนี้ 6 7 8 บ่ปู่
แม่น เอา 8
งวดนี้ 6 7 8 เอา 8 ติปู่
แม่น
เด่นที่ 8 ครับผมเนาะ หลักร้อยครับผม
แล้วคิดบนนี่แหละ สามตัวมันบ่ทันปีเดียว
ใส่ปู่ใส่หลักสิบบนก็จะคักแท้ ใส่ปู่
นี่มันเพิ่นพิจารณานี่
หลักสิบบนติ
เออ นี่เด้
บ่พลาดติ
บ่พลาดดิ มันก็ดีเด้ ศูนย์ นี่เห็นบ่
แม่นแล้วก็ศูนย์ แต่ว่าบ่มีสามตัวนี้
นี่แหละนี่ปู่เอามาพี่แล้วบัดนี้มันสุดแล้วล่ะ มันสุดแล้ว ปู่เอามาพี่บัด
ครับผมปู่ หลักสิบบนก็ถือว่าแม่นยำปู่ว่าครับผมเนาะ แต่ว่าหลักหน่วยเมื่อกี้นี้บ่เข้าครับผม
บ่ นี่ นี่ นี่
ใส่ปู่
ตัวนี่
หลักสิบบนงวดนี้ ตัวใดปู่
7 กับ 9 นี่ ศูนย์บ่เอา
บ่ศูนย์
เลขบ่มีศูนย์
เลขบ่มีศูนย์ หลักสิบบน 7 กับ 9 ติปู่
แม่น ศูนย์กับหนึ่งบ่มีบน
แม่นบ่
แม่น ไผก็มาเก่าโลดว่า ปู่มัก 7 กับ 9 เท่านี้หลักสิบ
หลักสิบมี 7 มี 9
มันสุดแล้วนานน่ะเนี่ย
มีศูนย์ครับผมเนาะ
นี่ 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 สาม หกตัวมาสามตัวอยู่นี่
ครับผม หกตัวมาสามตัว 147 145 789
อยู่นี่สามตัวมาสามตัวเลย
มาสามตัวที่ปูงวดที่แล้วตัวเล็กปูมาอยู่บ่งวดที่แล้วนี่
มาเนี่ยเนาะก็มาคู่เทื่อนี่ตัวเนาะ
แม่นบ่ หกตัวมาสามตัว
นั่นแหละมาทุกงวดจน
ก็ถือว่าบ่หลายตัวครับผมเนาะ
ทุกงวดแล้ว
หกตัวหกตัวมาสามตัวครับ มันบ่ปู
ทุกงวดเด้อทุกงวดเด้อสูตรนี้เด้อ
แม่นบ่ก็จะแม่นแท้ปู
ทุกงวดทุกงวด ทุกงวดเด้อ
ถูกหวดปูวาครับผม หกตัวมาสามตัว
นี่ดิ
ใส่ปู
พี่มันเต็ม
นี่บ่
มันเต็มแล้วนี่
เต็มแล้ว
ทุกงวดมาทุกงวด
มาทุกงวดงวดที่แล้วก็
นี่สูตรสองนี่
503งวดก่อนก็
นี่
504
นั่นเดียว
อ๋อ
นี่งวดนี่
อันนี้593 นี่ครับ
นี่งวด ทุกงวด
นี่ก็690
นี่ทุกงวดเด้อนี่เด้อ
อันนี้กันคันแม่นปูความเบิ่นเนาะคนนี้เนาะ
มันเบิ่นมันเบิ่นก็เป็นสั้นละมันเบิ่น
116มันเบิ่นก็เลยเด่น1กับ6 ตัวเดียวแม่นครับผม
ทุกงวด นี่งวด
145789ที่ปูมาครบบน
นั่นแหละนั่นแล้ว นี่
ม
ผู้มัก <coughs> นี่แหละ
าครบบนครับผม FC ทางช่อง
ขัด 95เนี่ย เป็นสีเด้อ
ผมได้ปู95 9ยัง
มันมาเก่าอยู่นะ
แม่นบ่
95ตัวนั้น 874
หืม
874นี่ก็เก้าสี่เก้าห้า
แม่นปูให้รอบแรกผมมาหาปูปูให้ตัวเดียวเลย8 7 4ตัวเดียวเลย
นั่นแหละเท่านั้น
ครับผม ผมไปหาปูรอบแรก
มันตัวนั้นก็8 7กับเก้ามันก็มาเก้า
ครับผม
หลักสิบมันสามตัว
ครับ
นี่ก็มีเก้าคือกัน
784 7
หลักร้อยแปดยิงไป7 4 8 4 9 5อยู่นี่
8 7 7 7 8 4มันบ่ปู
9 5 <laughs> เท่านี้ละ7 5 9 5ตัวนั้นก็จะมา
<laughs> 75 95
ตัวนี้แหละเขาจะมาอยู่นั่นอยู่นี่ละ
แม่นบ่ปู
เออนี่มันมานี่มัน ปูก็เลยว่ามาใกล้ๆ
ผมว่าให้เขาเจ้าจับเอาดีกว่านะผมว่าเนี่ยมาขอบบน
นู่น นี่มานี่คือเก่า
เดี๋ยวผมเขียนก่อนมาขอบบนก่อน
มา
เขาเจ้าก่อน
มันบ่ผิดดอกอันครบบนนี่
เขาเจ้าจะ จับเอารถ
ครบบนไม่ผิด
ปู38เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนครับ มาครบบน
บ่ผิดหรอก ใจรอด
ตัวเดปู1 4 5
อย่าสิให้ว่าล้านเปอร์เซ็นต์เท่าเก่านะ
7 แม่นบ่ปู
<laughs> โอ้ยครับโพด
คือสิมั่นใจเถอะปูล้านเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ปู
เก่า ครับ
วิ่ง9บ่ปูบนล่างบ่
นี่ครับบนล่างเก่า
เอา
ตัวเนี้ยก็มันเก่า
วิ่ง9
บนล่างรถไป
บนล่าง ล้านเปอร์เซ็นต์มาปู นี่ครับผม วิ่ง9บนล่างล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมเนาะเอา ลองเบิ่งครับผมงวดนี้ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์
วิ่ง
<laughs> คือ31หัน1ล้านเปอร์เซ็นต์
แม่นปูให้หนึ่งงวดก้อนน่ะนะมา31เลย
ล้านเปอร์เซ็นต์มันก็เก้าวันนี้ก็โอ้ยบางคัก
เอา บนวันนี้
สูตรได้ก็ลงแตะเก้าไหมทั้งบนทั้งล่างโอ้ย
แม่นมาปู
โอ้เก้าแน่นอน เฮ็ดไปหลายเท่าไรก็มีแต่เก้า <laughs> โอ้ยเก้าหลายแฮง
มันแตะเก่าที่ปู เก่าหลายแห้งปูเวลาครับผม แล้วปู
หาแท้
จับคู่บนนี่ปูมันนี่
ฮะ
จับคู่บนวันนี้
แล้วบนมันศูนย์
บ่ จับคู่ไหม
โอ้จับคู่บน
ครับ
4 4 7โอ้9อัน8 7 4แล้วก็7 4 เก้าละตัวเก้านี่มักอยู่8
8
7 4
7 4
นั่นก็
7 4
ตอนนี้มาก็ 9 3 9 5หมุนล่างตัวนี้มันบนล่างอยู่ 9 3 9 5บนล่างเด้อ
9 3
9 3 9 5ไปกลับเอาอยู่นี่แหละ
มันบ่ปู
เออ 9 3 9 5ตัวนี้ผู้มันใจแห้ง
9 3 9 5
สองคู่นี่แหละ 9 3 9 5เออนี่แหละตัวนี้แหละ
ล่างกับ9 3 9 5ปูล่าง ล่าง9 3 9 5บ่
เออ คือกันแหละตัวนี้ก็ได้
9 3 9
ลงเก่ามีแต่เก่าจะสูตรใดก็ลงแต่เก่า
5ครับผมเนาะ มันบ่ปู
<laughs> โอ้ยเก่าตัวเดียวล้านเปอร์เซ็นต์
ของแท้บ่ปู
ของแท้เก่าล้านเปอร์เซ็นต์
ป้าแค่อยากว่าแต่ปู นี่ครับผมปูว่า
<laughs> 9 ล้านเปอร์เซ็นต์
9มาล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้ครับผมเนาะ นี่ครับงวดนี้ปูกับไหมันแหละครับผม FC ทางช่องครับผม มาครบบนครับ ปูวา
แน่นอนเด้อครบบนเด้อ
สูตรนี่เดินดีมากครับผม
บ่ทันผิดจักเที่ยหั่น
แม่นบ่ปู
บ่ทันผิดจักเที่ย
บ่ผาด
สูตรสอง
ปูวาครับผม1 4 5 7 8 9ครับมาครบบนครับ วิ่ง9บนล่างครับ มาล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมเนาะ บนครับ8 7 4 7 4ครับ แล้วก็9395ครับผม ล่างก็9395นะครับ นี่ครับ
ตัวนั้น
บอลหลายตัวครับผม FC ทางช่องครับผมเนาะ
ผู้มักแล่นมักวิ่งก็ใช้เก้ารถลงไป
แม่นมาปู
โอ้ยครับ
มักแลนมักวิ่ง FC ทางช่องปูวา ใส่ที่9เม็ดเดียวครับผม
เรียกล่างนี่ศูนย์บ่มีเด้อศูนย์เด้อ
มันมาปู
โอ้ย75เที่ยแล้ว
ล่างปูวาครับผมเนาะงวดนี้ครับ
ตัวเรียนข้อมูล
ไม่มีศูนย์ปูวาครับผม
บ่มีจะไปซื้อเสียเงิน
แม่นมาปู ล่างงวดนี้ปูวาไม่มีศูนย์เด้อครับผม FC ทางช่องครับผมเนาะ
จะไปซื้อเสียเงินเที่ยนี่
ซื้อไปกระแสเงินปูวาครับผม
75 76งวดแล้ว
ครับผมปู
ไม่มีศูนย์
ไม่มีศูนย์ล่างที่ปู
แม่น
ก็จะมั่นใจแท้ปูเขามีศูนย์เลยปู
ผมมักก็เอารถว่าแต่ว่าปู่นี่ มัน75 76วันนี้
งั้นว่าปู่
เออ
75งวดติดต่อกันครับผมเนาะ ดับตัวไหนไม่มาตัวนั้นครับ
นั่นไม่มี
เลข ปู่5เลขปู่38ครับไม่ใช่578
มันยังดับแทนอีหลีนี่บ่ทันปิดจักเที่ยเลยทั้งอยู่ทิพย์อยู่น้อยก็ตาม
งั้นบ่ปู่
แม่น
ของแท้บ่ปู่
ของแท้เลยนี่จะแม่นของแท้
ของแท้ปู่ว่าครับผมงวดนี้ศูนย์จะไม่มาล่างได้ปู่ จะไม่มาล่างทั้ง10และหน่วยปู่ว่าครับผมเอา
นั่นแหละเบิดปีเลย
ให้ FC ช่างช่อง
ปีที่สองแล้ว
ล่องเบิ่งครับผมเนาะว่าเลขออกงวดนี้ล่างจะมีศูนย์บ่ครับผม
เออนั่นแหละเบิ่งเอาเด้อ
<laughs>
ผู้มักเอาก็ซื้อรอด
ครับผมปู่
<laughs> แค่ว่าปู่บ่ซื้อใช่แล้ว
ครับผม เอา ตามนี้ครับผมเนาะ มาให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอครับผมนี่ครับของปู่38งวดนี้นะครับ กระสุดชานี่ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะ
เด่นโกมีแต่ใส่มีแต่โก
ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ